ทำอะไร ฮะ ทำอะไร นี่อะไรนี่
เก็บของก็เอาไปขายโล5 บาท
เดี๋ยวขอเหน็บไม่หน่อยนะเผื่อถามอะไร ทำอะไรเดี๋ยวเหน็บไว้เหน็บ ปึ๊บ
นี่ฟัง
บันทึกเสียง ออกรายการธรรมสัญจร
ไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมานั่งนี้เดี๋ยวมาถาม
นั่ง
เอาเก้าอี้มานั่งนี้
คุยเผื่อจะได้ช่วยเหลือ
เนี่ย
จ้ะมา
มานี่มาโยมมา
ใส่กับหู
ไม่ต้องไม่ต้องคุณตาลุกขึ้นเลยค่ะ
แล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไป บอกให้โยมมานี่มานี่มานี่หูค่อนข้างตึงดูท่าทางแล้ว นั่งนี่ดีกว่า นั่ง หูตึงเหรอ หูตึงใช่ไหม
หัวฟาดถนนแล้วหูมันเสียหูหมอบอกหูดับสองข้างตายไปแล้วฟื้นมาอีกเขาไม่เอาโยมบาลถีบลงมา
เหรอ ตายฟื้นเหรอ
เกือบ10 ปี5 ปี6 ปีโดนชน
อ๋อรถชน
สายใบพัดสายใหญ่นะ นี่ย้ายที่ลูกเรามาอยู่นี่บ้าน ขายเลยไม่มีบ้านอยู่ ลูกเราอยู่เดี๋ยวเลี้ยงเองดูแล อ้าว
ยังไงนะ
ไม่สนใจลูกเขาก็อยู่กับผัวเขา
อ๋อลูก
เราไม่อยากวุ่นวายกับเขาหรอก
อ๋อลูกสาวเหรอ
ผมก็ออกหาเก็บขายเงี้ยได้นิดหน่อย
อ๋อ หาเก็บของเหรอ
เก็บของก็ผมมาทุกวันนะเช้า ก็ครึ่งวันก็มาเนี่ย ตรงนี้ก็ชอบทิ้งของอะไรได้ขวดพลาสติก โลละ5 บาทโห โลไม่ใช่น้อยๆ ก็เก็บอยู่ป่ะ
แล้ววันนี้ได้
10 วัน20 วันได้ขายที
แล้ววันนี้
ได้100 กว่าบาท200ได้ไม่เยอะแล้วก็พอได้
ได้เยอะยัง
จักรยาน คนที่เขามาซื้อของเขาเอามาให้ขี่
แล้ววันนี้เก็บของได้เยอะไหม
วันหนึ่งได้20 บาทก็เก่งแล้ว ขวดพลาสติกเบา โลละ5 บาท
แล้วถ้าฝนตกทำไง ถ้าฝนตกทำยังไง
พอฝนตกผมก็ต้องหาหลบอยู่ตามศาลาตามอะไรพวกนี้ <laughs> หูมันแย่แล้ว
สองข้างเหรอ
เป็นสองข้างหัวฟาดถนนนะ หมอเย็บ ว่าตายไปแล้ว เสร็จแล้วลูกสาวคนเล็กไปดูโรงพยาบาลเห็นนิ้วกระดิก
อืม
ตอนนั้นผมนอนฝันว่าโดน เขา งานพระป่าหรืองานมารับไป งานพระป่าแต่ป่าที่ไหนตายเราตายแล้ว
ไปไหน อืม
ตัวเราไปมีรถมารับ โอ้งานทำบุญบ้านเหมือนงานทำบุญบ้านแบบอย่างเก่าวงชาวบ้านนะ
อืม
พวกลำดิจะกินอะไรดิไม่อยากไม่กินหรอก ผมว่าเรามาลำวงชาวบ้าน แล้ว ผู้หญิง กินข้าวสิผมไม่กิน โยมบาอยู่โยมไม่โทษอะไร
อืม
ตัวดำใหญ่
อ๋อเป็นยมทูตเหรอ
ฮะมาที่มันเอาไปอะ
อ้าว
ตีกองคนหนึ่ง
อืม
เป็นกองเชียร์ที่ ตีกองคนแล้วก็คนมาลำคู่อยู่กับผม
อืม
ลำอยู่หน้านี่มาข้างหลังเลยมาที่กลางหูมากลับบ้านเลย จะกลับไงวะกลับไปอยู่
อืม
เขารถป่ามารับ คนเต็มรถเลย มันก็พูดง่ายๆคนที่ตายแล้วทั้งนั้นนะมารับ เรายังไม่รู้ตัวเราตายไม่ตายอ่ะ ว่า มากลับบ้านบอกไม่กลับ มาเห็นสาวที่สวยไม่กลับ ไม่กลับผู้หญิงสวย
อืม
ถีบลงสารดอกไม้สีเหลือง ถีบผมเข้าดงนั่นลืมตาที่มาฟื้นโรงพยาบาลนะ นางตานีทั้ง
อะไรนะ
เป็นนางตานีนั้นถีบเขาป่ากล้วยหู
<laughs> โอ้ก็
บอกเห็นสาวสวยไม่กลับใช่ไหม บอกไม่อยากยังไม่ถึงกลับตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวตาย
อืม
ถีบเอวถีบหลังเนี่ยเขามาข้างหลังมาถีบผม หัวปักลงป่ากล้วย ลืมตาฟื้นมาไงวันนี้ มาฟื้นโรงพยาบาลงานมองตาในโรงพยาบาล ที่เห็นไฟ ที่ห้องผ่าตัดเป็นเราเรียงนี่ เฮ้ยกูเป็นไรวะเนี่ย บอกให้ผมฟื้นบอกว่าผมกลับบ้านผมไม่กลับก็ฟื้น
เราตกลง เราเชื่อเนี่ยว่ามีนรกสวรรค์มีไหม
สองคนอีกคนหนึ่งลำ
อืม
ถามคนตีกลองอะ บอกคนนี้ใช่ไหม ผมยังได้ยินยังจำได้เลยทุกวันเนี้ย
อืม
คนนี้ใช่ไหม คนตีกลองบอก ไม่ใช่ ยังไม่ถึงเวลา แล้วเมื่อไหร่เวลากูนี่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนี้70 กว่า
ตอนนี้เหรอ
96 22เกิด2496ปีมะเสงเนี่ย
อืม ก็ดูแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
นะฮะ
ดูแข็งแรงอยู่นะ70 กว่าแล้ว
ก่อนจะนอนผมก็ยกเท้าแบบ นั่นแหละ
ออกกำลังกาย
แล้วก็เอียงตัวเอว มาเก็บของในตรงนี้จำได้ เอวปั๊บโอ้โหเดินไม่ได้2 เดือน เส้นยังไงกระดูกทับเส้นนะ
แล้ว
เดี๋ยวนี้หาย
เออ
พลิกไปพลิกมาพลิกไป
อืม
ก่อนจะนอน ทุกวันแล้วก็ยกอย่างเงี้ย
อืม
20 30 50ทำไปแล้วยกขา
อืม
แล้วก็บิดเอว นี่ดีขึ้นก็เดินไม่ได้เลยเป็นครั้งแรกที่ก้มเก็บ เดินปั๊บโอ้โห เป็นไรวะเนี่ยกูเก็บของเก็บแค่ขวดพลาสติกขวดเดียว
สงสัยไม่ได้คุยมานานแล้วเนี่ย <laughs> คุยอร่อยเลย
เส้นพลิกเส้นพลิกก็กระดูกทับเส้นนะ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้อยู่2 เดือน
เหรอ
พอนอนอยู่บ้านนอนอยู่ ลูกก็ไม่ถาม ไม่พูดผมไม่ค่อยพูดกับลูกไม่ค่อยถูกกับลูก
อืม
เพราะว่า คิดแล้ว ลูกกับผมคนเนี้ยคนที่สองนี่ที่มันเอาผมมาอยู่เนี่ย ไม่ถูกกับมัน ตอนเล็กๆที่แม่มันท้อง เคยฉีดยาให้ออก ฉีดยาไอ้นั่นนะ
แท้งเหรอ
ยามาเรีย
อ๋อ
ผมเป็นตำรวจชายแดน
อ๋อมาเรีย
อยู่กับโรงหมอฉีด ที่เมียฉีดที่สะโพกเลย แท้งเลย
อ๋อ
ผมก็นึกย้อน แล้วคนนี้มันตามมาผมย้ายมาอยู่ตำรวจภูธรอยู่วิหารแดง มันมีเรื่องมันมีคน พ่อตาแม่ยาย ก็เอาเรื่องว่าผมมีเมียแล้วเอาอีกอายุยังไม่ถึง18ได้ ผมก็โดนข้อหาพรากผู้เยาว์
อืม
ถูกออกสู่พักราชการ
โอ้ แล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่ไปพรากผู้เยาว์เขาอะ
ออกอายุ25
ตอนนั้นเป็น
ตอนนี้
ตำรวจตำรวจ
70 กว่า70 ก็เกิด2496อ่ะ ปีมะเสงเนี่ยผมคิด ผมคอยเช็ค70 กว่าใกล้ๆ80แล้วอามาที่แกตายไปแกเคยดูให้ผมเขาขายข้าวแกงอะดูผม หรือตั้งแต่อายุ60เนี่ย ผมมานอนให้ เขามา ไปตายหาอะไร60กูนี่70กว่าแล้วเข้าหลัก8แล้ว
แต่ก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะ
ผมก็ทำบุญใส่บาตรอยู่ที่ของวัดเขาดินนะ ทำบุญใส่บาตรทุกวันทุกวันผมมาอยู่นี่ลูกเราไปอยู่นี่ไม่ได้ใส่ อาจารย์ครูนะแกปลดเกษียณมากแกก็ มารับผมไปถางหญ้าถางอะไรเขา ทำบุญเหมือนต่ออายุอะบ่อตายเยอะ60นี่มัน70กว่าจะ80แล้ว โอ้ จะต่อนานเลยไม่มีจะแดก
แล้ว ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ไหมไปเก็บของยังได้อยู่ไหม
อะไรฮะ
ตอนนี้ยังเก็บของได้อยู่ไหมสุขภาพ
ยังเก็บอยู่ครับ
เหรอ
เช้ามาขี่มาทุกเช้าเช้าขี่นี่